เชิญพี่ก๊อฟครับผม
นี่
ตาลปัดมาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
ทำไมเธอดูหน้าเลื่อมใส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขนาดนั้น
ขอน้ำหน่อยครับ อยากลดมือครับ
นั่นไง
พุทธังเอาสตังค์ใส่
นั่นไง
โอ้ทำมัง
ตู้ ธัมมังเอาสตังค์ใส่ตู้
สังคัง
สังฆังเอาสตังค์ใส่ตู้
เสร็จแล้วเอามาให้ผมนะครับ
พอหลวงพ่อไม่อยู่ก็ค่อยทุบตู้เอาสตังค์ นะคะมีแบบอย่างนี้เป็นของตัวเองเลยบุญนำพา
อ่า
ใช่
ตาลปัตร
ตาลปัดอ่ะ
ครับ
แหมเรายืนครบเลยนะคะอยากให้พี่ทิพย์ยืนตรงนี้สักนิดนึงแล้วเป๊กยืนตรงนี้
ทำไมครับ
เกิดแก่เจ็บตาย
<laughs> เล่นตัวเองก็ได้ด้วย
ใช่เพราะว่าจะเล่นพี่ทิพย์ก็อะไร
เล่นตัวเอง
นะพี่
อยู่
นะ
ก๊อฟ
คุณขาธุรกิจนี้มายังไงให้เป๊กถืออะไรไปช่วยไหมคะ
ครับ อยากถือไหนครับร้อนไหมครับ
อ่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ร้อนนะฮะ
โอ้นี่น้ำมนต์เหรอ
อ่
โอเค
คะ
า
ถือได้ค่ะโอเค
โอเค
ดู
มีอะไรบ้าง
ครับผม
พรีเมียม
คะเนี่ยบุญนำพา
ใน นี้จริงๆจริงๆผมทำธุรกิจเกี่ยวกับ organizer จัดงานทำบุญครับแบบครบ
ค่ะ
อ๋อ
วงจร
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็คือทำบุญบ้านทำบุญบริษัทตั้งศาลบวงสรวงลงเสาเอกต่างๆ
ครับ
พวกนี้ครับอุปกรณ์พวกนี้เราจะเตรียมให้ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
ค่ะ
เอาจริงพิธีกรรม
ดูยุ่งยาก
ค่ะ
พิธีการ
เงี้ยครับ
อืม
อย่างเนี้ยสังฆทานเราก็เตรียมให้
นี่สังฆทานเหรอฮะโกมา
ใช่ครับ ซึ่งสังฆทานนี้เนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเข้าวัดพระบาทน้ำพุ
ออกไปทำบุญด้วย
โอ้ดีจัง
เป็นบุญต่อบุญนั่นหมายความว่าส่งบุญต่อไปที่อื่น
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ไปช่วยเหลือสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่นั่นด้วย
โอ้เจ๋งมาก
แล้วของก็เป็นพรีเมียมนะฮะดูกล่องเกลึงอะไรดูดีหมดเลย
แบบนี้ ครับ ข้างในก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของวัดพระบาทน้ำพุสนับสนุน
ให้
โอ
แต่พระบาทน้ำพุเหรอ้คะเป๊กรบกวนบ้านบางแคสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
บ้านมาแคด้วย
เพราะว่าเด็กหน่อยเป๊กต้องไปอยู่ที่นั่นค่ะนะคะ
เดี๋ยวส่งเป็นอาหารไปครับตรงนั้นครับ
ขอบคุณขอเป็นอาหารเหลวนะคะเคี้ยวยากนิดนึงนะคะนอกจาก
โอ้โห สังฆทาน
สังฆทานแล้ว
ครับ
ก็ให้บริการทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ อาหารเตรียมทั้งหมดเรามีครัวกลาง
ค่ะ
ครับ
จริงๆ ไม่ได้มีแค่บุญนำพาอย่างเดียวนะครับ
อืม
บุญนำพาคือดูเรื่องของพิธี
ค่ะ
นะครับสำหรับอาหารเนี่ยจะมีชื่อว่าหง catering
อ
เราจัด
อ๋อื
ม
catering outside catering 100%วันหนึ่งประมาณ
ค่ะ
2,000 หัวต่อวันโดยประมาณ
เล
โอ้โ
ตอนิ
ศ
ห
ช่วงที่ยังไม่โควิด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะมาชิมเนี่ยก็สามารถมาชิมที่บริษัทได้
อ้าว
เราเปิดเป็นร้านชื่อ BAP Cuisine
อ๋อไปชิมได้
โอ
อ๋อ
ด้วย
้
จะได้รู้ว่าอร่อย
ได้ครับ
อ๋
ไง
จะได้รู้ว่า
ได้ครับ
อ
เวลาเราเอาอาหารไปถวายพระรสชาติเป็นยังไ
รสชาติเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่
ง
อืมอืม
ครับต้องจองนะครับ ตอนนี้เต็มครับ
โอ้
ว้าวเลิศมาก
ต้องจอง คุยหน่อยคุยหน่อยอาหาร
สุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
อร่อย
เอ
อ
อีกเรื่องที่อยาก่
อ
า
รู้คือเรื่องของการนิมนต์พระแหละพี่
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อันที่เรามี service เข้ามาช่วยไหมฮะ
ใช่ครับ ทุกอย่างเรานิมนต์ให้หมด เราก็จะเก็บเป็น database ว่าพระแต่ละวัดเนี่ยแต่ละเขตอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่
ค่ะ
วัดนี้มีพระกี่รูปสามารถนิมนต์ได้กี่สาย
า
ค่ะ
คุณพระ
นะครับ เพราะว่าแต่ละที่บางทีพระท่านเขาเรียกว่าอะไรครับ มีจำนวนจำกัด
อ๋
ค่ะ
อ่า
อย่างนี้ครับ
อ
สมมุติว่างานแต่งอีเวนต์งานแต่งเช้านี่พระก็ต้องใช้จำนวนเท่านี้ขึ้นบ้านใหม่ก็ใช้จำนวนเท่านี้ก็แล้วแต่งาน
ครับ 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 แล้วแต่งาน 5 7 9 แล้วแต่
ค่ะ
เลขคี่จะเป็นเลขมงคล หมาย
อืม
ค่ะ
ถึงเวลานิมนต์พระมาสำหรับงานมงคลแต่
ใช่ใช่ ต้องเลขคี่ใช่
ถ้างานที่เกี่ยวกับ50 วัน100 วันอันนี้จะเป็นเลขคู่
ค่ะ
อ่
ครับผม
นี่ก็เป็นความรู้ไม่รู้
า เป็น
ใช่ครับ
มาก่อนเลย
งานอวมงคล
อย่างตาลปัตรที่ถือเนี่ยจริง ๆแล้วเนี่ยในอดีตก็คือเอาไว้บังความหล่อของพระ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เวลาคนฟังธรรมแล้วแบบไปหลงรูปอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาบังเอาไว้
ค่ะ
อ๋
ในอดีตเนี่ย
อ๋อ
อ
ได้ความหมายของตาลปัตรนอกจากพัดยศนะ
เอ้ยนี่เพิ่งรู้เลยนะ
นอกจาก
ค่ะ
เออ
พัดยศนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าลึกไปกว่านั้น
อ๋อ
หมายถึงว่าอดีตไปกว่านั้นก็คือเอาไว้บังกลิ่นตอนเผาศพ
อ่า
ในอดีตในอดีต
อ๋อในอดีตใช่ไหม
เฮ้ยเป็นฟังก์ชันของ
ในอดีต
เอ้ยนี่เรา
ตาลปัตรอะ
ในอดีต
ว้าว
เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะเพราะว่าเราคิดว่าเอาไว้บังตอนท่านหลับ
ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นแล้วแต่องค์อันนั้นแล้วแต่รูปแล้วแต่รูป
โอ้ตายแล้ว โอ้บาปบาปบาปกินแล้วเนี่ยเราย้ายฝั่งมาฝั่งนี้ถูกต้องแล้วครับถูกต้องครับ
คิดอย่างนั้นมาตลอด
โดนแซวเลยอ่ะพี่ทิพย์อ่ะ
รักพี่ทิพย์นะคะแต่ว่าโอ้ขอย้ายกรุ๊ป
เอ้ยเดี๋ยว
ค่ะ อะไรฮะ
บ้านพี่เบกกี้อยู่หลังมุมไหมครับกำลังสร้างไหมครับ
อุ้ยขนลุกนะคะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้มีจิตสัมผัสเหรอครับ
ใครกระซิบฮะ
เดี๋ยว
เอาละสิ
มีเลข2กับเลข6
อุ้ยทำไมรู้ฮะเนี่ย
เฮ้ย
ซอยป่ะครับ
อุ้ยทำไมรู้ฮะอย่าบอกว่าคุณอยู่หมู่บ้านเดียวกับเป๊กนะ
ถูก
โธ่เอ๋ย
จริงเหรอ
เขาอยู่ด้วยกันเหรอ
นึกว่าทำบุญเยอะมีจิตสัมผัส
จริงเหรอ
โธ่
โธ่พี่ก๊อฟ
เฮ้ย
บังเอิญอยู่บ้านเดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน
แหม นี่ขนาดเลเซอร์หมดแล้วขนยังลุกเลยนะคะเนี่ยตกใจเลยค่ะค่ะเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเหรอคะ
เออเออเออ
อยู่บ้านเดียวกันครับ
อุ้ยเลิศอยู่ซอยอะไรคะเหรอคะ
เจอกันบ่อยครับฮะ
ครับผม
พี่เป๊กกี้26 ผม 32ครับ
ค่ะ อ๋อเหรอ
อ๋ออายุ
ผมครับ
ใกล้ๆกัน
ใช่ไหมฮะ
มา
อายุ
อายุผมเลยไปแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อ
ผมอีก 10 ปีอีก10
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปีครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณค่ะในเมื่อเคยทำ organize โอเค organize ก็คืองานรอบนอก
อืม
ครับ
งานรอบที่เป็นอาชีพบริการใช่แต่อยู่ดีๆอ่ะคุณจับบริษัทตัวเองลงมาอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วประสบความสำเร็จได้ยังไง
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเราเริ่มต้นจากโซเชียลมีเดียเลย
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเราลง
อืม
Google ก่อน Google AdWords ก่อนครับแล้วพอ
ค่ะ
อ๋อ
Facebook เริ่มมาเริ่มบูมเราไป Facebook
ครับ
นะครับคือจริงๆบุญนำพาเจอได้ทุกแพลตฟอร์ม
อืม
อ่
อืม
อื
า
Facebook IG Line Shopee Lazada เรามีหมด
ม โอ
โอ้โห
โอ้คุณไปทั่ว
้
แทบจะครบ
เลย
ครับ
เลยนะ
Shopee Lazada ก็ทำบุญได้ใช่ไหม
ใช่คือจริงๆสามารถไปดูแพ็กเกจได้
โอ้
อ๋
ครับ
ดูได้หมดทุกอย่างแล้วก็ติดต่อเข้ามาเราง่ายๆว่าเอาทุกช่องทาง
อ
ในสายบุญเนี่ยมีแพ็กเกจอะไรที่แปลกๆที่บริษัทคุณมีที่ทุกคนคาดไม่ถึงบ้าง
เอา ไหว้เทพไหว้เทพอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จริงๆจริงๆมีอย่างนี้ครับตอนช่วงโควิดเนี่ยหลายคนออกไปทำบุญไม่ได้
ค่ะ
ครับ
เราไปทำบุญให้
อ่า
แล้วก็ไลฟ์
ค่ะ
ส่งกลับไปให้หลายๆคนก็ติดต่อเข้ามาแบบนั้นจนมีครั้งหนึ่งเราก็ ทำบุญ9วัดพร้อมกันเลยแล้วก็ไลฟ์9จอ
ค่ะ โอ
ฮะ
ส่ง้ให้ลูกค้าที่ร่วมทำบุญด้วยเนี่ย ได้รับชมกันเหมือนทำบุ
อุ้ย
โ
ญ9วัดอะครับแต่
เลิศ
อ้
อุ้ยเลิศ
ไม่ต้องมา
เออ
แค่น้อมจิต
ปล่อยปลาคุณก็ไปปล่อยให้ได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆตอนนี้เราไปกับที่วัดซะมากกว่ายังไม่ได้
อ่า
อืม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 
ไปปล่อยปลาให้ครับ
อ
ค่ะก็แต่ไปกับที่
ครับผม
ืม
วัดเอาอย่างทำบุญเก้าวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
อ่
ครับใช่
อ่ะ
ใช่ครับ
า โอ้หลายอย่างมาก
ใช่แล้วครับ
สุดสุดมาก
โอ้ไม่ธรรมดาเลยอะค่ะ
คือแค่น้อมจิตไปเฉยๆอะพี่เนาะคือเราแค่อ่ะเราก็จบเอาเงินจบโอไม่ได้จบเงินด้วยนะจบมือถือด้วยนะ
มัน
คือ
อา
จะโอนด้วยนะ
สาธุ
แล้วก็โอนไป
ประเด็นที่ไลฟ์ให้เห็นเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้รู้ว่าเงินไปถึงจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ไม่งั้นบางทีเราใส่ซองกฐินไปเรายังไม่รู้เลยซองกฐินถึงวัดหรือเปล่า
อืม อ๋
อ่าจริง
เวลาคนมาทำบุญจริงไหม
อ
อ่าจริงจริง
เออเนาะ
มีคน
ค่ะจริง
เออ
มาเรียรายอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไลฟ์ให้เห็นว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปถึงวัด
ค่ะ โอ้เจ๋งมากอ่ะ
อ๋อ อีกมุมที่อยากรู้อะฮะเรา
อืม
ครับ
เป็นแบบ organize เป็นแบบมุมหนึ่งของ organize โควิดที่ผ่านมาเนี่ยกระทบบ้างไหมอะพี่ก๊อฟ
ครับ โอ้กระทบ 100% ครับ
นี่ครับ
คือเข้าบ้านตามบ้านไม่ได้อยู่แล้วที่เวลาเขาจัด
อืม
อืม
ตามบุญบ้านตามบุญบริษัทเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็มี connection ที่เรียกว่าเราก็คุยกับที่พระที่วัดซึ่งวัดก็กระทบเพราะออก
ครับ อ๋อ
อืม
บิณฑบาตไม่ได้
เพราะท่านออกไม่
อ๋อใช่
เราก็เลยจัดโปรเจกต์แบบ
ได้
ใช่
นี้ครับจัดโปรเจกต์แบบนี้คือไปถวายเพลที่วัดใครอยากร่วมกับเราล่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ครับเราไปหมดเลยครับวัดระฆังวัดโพวัดราชบดิตรวัดบพิตร
ที่ไหนมงคลไปหมด
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ในเมืองคนนึกไม่ถึงว่าพระท่านจะไม่ได้บิณฑบาต
อ่
ค่ะ
อย่างเนี้ยเราก็ไปตามต่างจังหวัดคือไปอ่างทองไปวัดนั้น
า
ตามวัดดัง
วัด
อืม
อ่างทองเนี่ยจะมีเด็กที่อยู่ที่วัดประมาณ400คน
ๆค่ะ
โอ้
แล้วพระท่านก็ดูแลอยู่ตอนโควิดท่านบอกเลยว่าเงินกฐินหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ้อ
เพราะว่าเอามาใช้จ่ายให้กับเด็กที่อยู่ที่วัด
อืม
ต้องเลี้ยงคน
ใช่อย่างเงี้ยเราก็ไปอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
ครับ
เจ๋งมาก
รวบรวมกันไปแล้วก็ไปถวายท่านแล้วก็ไลฟ์ผ่านกลับไปให้ทุกคนเห็นว่าเรามาถึงแล้วนะบริจาคเท่าไหร่นะยอดเงินเท่าไหร่นะอย่างเงี้ยครับเพื่อให้รู้ว่าเงินถึงทุกบาททุกสตางค์แบบ
อืม
นี่
นั้น
โอ้ย
เป็นยุค Digital จริงๆนะคะที่เรียกได้ว่า
ครับ
เรื่องการทำบุญก็เป็นเรื่องง่ายแล้วไม่ต้องขับรถไปอีกต่อไปแล้วแล้วมันถึงวัดจริงๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เจ๋งกับธุรกิจนี้มากๆเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยบุญนำพานี่รู้สึกว่าว้าวมากๆพี่ทิพย์
ใช่
ว้าวคิดได้ยังไง
แล้วจะบอกว่าเห็นเขาหน้าตาอย่างนี้เขาเป็นคนดีด้วยนะคะ
เอาแน่นอนครับแน่นอนครับแน่นอน
อ่าเดี๋ยว ขยายความ
พี่ทิพย์ย้ำ
ครับ
ขยายความหน่อยค่ะ
แล้วคิดเลยอ่ะตอนแรก
ค่ะ
คือหมายความว่า
ไม่คิดนะ
ค่ะ
คือหมายความว่าเขาว่าเป็นคนดีเพราะว่าช่วงที่มีโควิดเนี่ยคุณก๊อฟเนี่ยไปตะเวนช่วยคนไร้บ้านแล้วเขาไปเองเลยนะคือ้เขาไปเองถึงขนาดว่าทิปต้องแบบโหพี่ก๊อฟไปเองเลยเหรอคือไปเอาอาหารไปให้เดินแบบแจกทีละถุงทีละถุงอะไรแบบเนี้ยคือน่ารัก
โอ ถึงที่จริง
ว้าว
ว้าว
มาก
มีคนติดต่อมาในเพจครับคือเขาตกงานตอนโควิด
อ่
ค่ะ
อยู่แถวสมุทรปราการก็คือไม่มี
า
อาหารทานไม่มีข้าวเราก็เอาโทรหาให้ทีมเช็คก่อนเช็คว่าอยู่ไหนอะไรไงแล้วก็ส่งข้าวสารอาหารแห้งไป
ค่ะ
อืม
ถึงที่อย่างเงี้ยครับเราไป เช่นลาดดำเนินก็เราก็จะเจอคนที่บ้านเร่ร่อน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับที่ตกงานมาอยู่ที่นั่นไม่ใช่เฉพาะแถวลาดดำเนินอย่างเดียวคือคนจากบางแคจากอะไรเงี้ยเขารู้ว่าตรงนี้มีแจกข้าวก็มา
อืม
ค่ะ
เราก็เลยไปแจกแต่พอไปเยอะๆเข้าคือคนเริ่มมามุงเริ่
อืม
อ๋อเดี๋ยวจะเป็น
มระยะห่างมาได้ก็
กลัวจะเป็นคลัสเตอร์
เออ
ประสานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ครับ
หน่วยงานที่นั่น
ให้เขามาจัดแถวให้อะไร
ให้มา
ให้มาช่วย
ให้
จัดระเบียบให้
จัดการให้ว่าแจกอย่างไรแจกอย่างไรอย่างเงี้ย
อ่
อืมน่ารัก
ครับ
า
ดีมากเลย
มาก
แล้วก็รวบรวมกัน
ดีดี
ค่ะ
หลายๆคนไปใครอยากไปบ้างใครอยากไปบ้างก็รวบรวมกันแล้วเราก็ทำคลิปขอบคุณ
ครับ ครับ ครับ
น่ารักมาก
คนที่ สนับสนุนเงินเข้ามาอย่างเงี้ยขอบคุณเขาว่าใครร่วมมาบ้างสนับสนุนขึ้นท้าย
ค่ะ
end credit
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
คริสต์มาสนี้รบกวนไปที่ซอย26ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
นำบุญไปฝากพี่ด้วย
<laughs> เดี๋ยว
รบกวนรบกวนทำบุญเป็นไก่งวงให้ด้วยนะคะ
ซานตาคลอส
โอ้โหไก่งวงเลยนะครับ
วันที่ 24ขอบคุณมาก
โอ้ยดีขนาดนี้เอาสนับสนุนคนดีกันดีกว่าช่องทาง
ค่ะ
ครับ
ติดต่อให้มาจัดคิวไปงานบุญที่บ้านยังไงบ้างครับ
ได้ทุกช่องทางครับเพจบุญนำพาก็ได้นะครับ search ได้ทุกอย่างเลยเขียนว่าบุญนำพาภาษาไทยก็ได้นะครับทั้ง Google ทั้ง Line ทั้ง Facebook ทั้ง IG อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพปริมณฑล
ครับ
ตอนนี้เราขยายไปอยู่อีสาน
โอ้โห
ที่ขอนแก่นอีก 20 จังหวัดนะครับสามารถใช้บริการเราได้แล้วนะ
อืม
นี
ครับ
โอ้สุด่ยอดเลย
สุดยอดสุดยอดนะฮะใครที่มองจังหวะจะทำบุญนะบุญ
เจ๋งมาก
ครับ
นำพานะครับจัดไปวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ก๊อฟบุญ
ค่ะ
ครับ
นำพาคร
ขอบคุณ
ผมขอบคุ
ับ
ค่ะพี่กอั
ณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
บขอบคุณคร
ครับก๊อฟคร
คะขอบัคุณ
บขอบัคุณ
บ
ค่ะเท่สุดๆเลย
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้